โอ้ 5 โลบ่ขาดอะ <laughs> แล้วแม่นปลาหรือแม่นถุงผ้า แม่นปลาหรือแม่นถุงผ้าซั่นดอก ผ้าติ เบิ่งได้ปลา
พอได้อยู่
นะ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ก็ได้อะ ได้ตัวใหญ่ด้วย
มีตัวโบ้ด้วยเหรอ
มี ไป ไป พรุ่งนี้เข้าไป
อ้าว เขาลงก็เหม็นได้เหรอ อยู่ที่เหยื่อใช่ปะ
เหยื่อมันคนละกินเนี่ย
อ๋อ เหยื่อคนละเหยื่อเนาะ
ดวงไม่ค่อยดี <laughs> โอ้ ตะเพียนตัวบักใหญ่เลย
ตัวสองตัว
ไปเรื่อยๆ วิ่งไปหนึ่งตัว
เออ นั่นอยู่บ้านนะ เอาไว้ให้สองตัว
ไหนเนาะ
เอ้า ตับ โอ้
โอ้ เบ้อเร่อเลย แล้วไปไหนล่ะ
ก้อนเบ้อเร่อเลย
มันชอบพวก
ก็น่างมบ่อยู่เจ้าอยู่บ้าน
เออกำลังงมมือป้างเงี้ยป้างเงี้ยมัน
โอ้เหลืออยู่บักโดนมันจึงออกไป
เป็นสมอง
ว่าขึ้นน้ำเนาะว่าเออ ดีแล้วอยู่แล้ว
เอาพายเรือไปเห็นหัวป๊บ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 เต็มดังเลยเว้ย โอ้โหคักเลยเนาะว่ะ
โอ้เงียบก็จังนะ
เออเงียบก็จังนะ
จากปกติบุมีให้มาลงมาลบปลากินเนาะมาลงนี่ก็ยังกินอยู่
ไม่เดี๋ยวคุมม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 ุมเพื่อ ขออยู่นึงวะ
ไม่รู้ว่า
หงเนื้อ
เราตาหงนี่บ่เห็นออกมาจากเทียนะได้หลายปีนะ
ไม่รู้ว่าปลามันลงหรือปลามันขึ้น
มันก็ลงนะเว้ยทางกลางมันติดอ่ะ
นะ
มันลงมันก็
มันแทรกมัน
กลางมันติดนะเว้ย
ติดไปหน้าหินมันแทรกออกไปหน้าหิน